ขอเรียนเชิญอจามอนค่ะสวัสดีค่ะจารมอนกลุ่มอาจารย์มอนในรุ่นที่สามเนี่ยมีหนึ่งท่านนะคะก็คือคุณแบมคุณวัฒนานะคะอันนี้ไม่ต้องแนะนำเราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะเชิญค่ะคม,มองแบม น้องแบมก็ได้เข้าโครงการต่อยอดนะคะรุ่นที่สามของอาจารย์อมรค่ะเชิญค่ะแบมค่ะกับสวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่ในอาสงสูเลยตาะคะแล้วก็กับสวัสดีท่านอาจารย์สมหวังแล้วก็อาจารย์ทุกๆท,ท่านนะคะสวัสดีอาจารย์อมรค่ะแล้วก็คุณปุ้เปี้ยวนะคะ ก็ <g ül> แบมค่อนข้างมีโอกาสดีค่ะที่ได้เข้าคอร์สของอกลุ่มศักแต่ว่าของอาจารย์มอรุ่นที่สามนะคะก็ก็ขออนุญาตพูดในในส่วนระยะเวลาหนึ่งเดือนเลยนะคะละกันนะคะคือเนื้อเนื้อเลยนะคะก็คือตอนที่อยู่ในในกลุ่มอะคะ่ะสัปดาห์แรกเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะให้ให้แบมเนี่ยคือเหมือนกับว่ารู้เหมือนมีเจตนาคะ่ะคือกลับมารู้ก่อนรู้แล้วก็รู้เฉย นะคะประมาณ1-2ถึงวิค่ะแล้วก็ปล่อยไปเลยนะคะอาจารย์ก็จะสอนแบมอย่างนี้ค่ะแบมก็จะมีไอเทมของแบมเป็นตัวนับอะค่ะว่าพอกลับมารู้แล้วแบมก็จะกด1ครั้ง1ครั้งแล้วก็ทุกวันเนี่ยก็จะมีการส่งให้กับอาจารย์ค่ะซึ่งแรกๆเนี่ยพอเรามีเจตนาค่ะแรกๆมันจะรู้สึกอึดอัดก่อนแต่ว่าคือด้วยด้วยความว่า โอเคมันเป็นโจทย์ที่อาจารย์ให้มาแล้วแบมก็มีความเชื่อมั่นศรัทธาค่ะว่าสิ่งที่อาจารย์ให้ทำเนี่ยมันต้องเป็นประโยชน์แล้วก็เห็นผลนะคะแบมก็ทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์พิจนารณาดูแล้วออุปสรรคของแบมค่ะก็คือพอแบมกับเหมือนพอกับสมมติแบมกำล,ลังหยิบแก้วน้ำค่ะพอแบมเอ้ยต้องกลับมารู้ปุ๊บมือแบมไม่ยอมหยิบแก้วน้าต่อค่ะทีแรก หยุดไปด้วยหนึ่งสองพอผ่านไปสองวิค่อยวางแก้วอันนี้เป็นอุปสรรคแรกค่ะที่เจอแต่ว่าพอผ่านไปสักสามวันค่ะแล้วเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรึกษาอาจารย์ค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็หยิบไปเลยก็ได้นี่นะไ,ไ,ไ,ไม่เห็นต้องแบบว่าหยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเคทําไปพอมาไปได้คุยไลน์กับอาจารย์ค่ะอาทิตย์ที่สองนะคะเราก็จะมีการประชมกันอีก อาจารย์ก็จะถามว่าโอเคเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแมงก็บอกอาจารย์คะมันก็รู้บ้างหลงบ้างทีนี้อาจารย์ก็จะถามแบมค่ะอ้าวเนี่ยมันจะมีวันหนึ่งนะที่คุณแบมรู้แค่ยี่สิบกว่าครั้งเองเกิดอะไรขึ้นวันนั้นค่ะ คือวันนั้นอาจารย์ก็จะถามเลยมาบอกอ๋อพอดีเนี่ยแบมบมีหน้าที่การงานในการติดต่อประสานงานกับลูกค้าค่ะคือมันค่อนข้างที่จะการที่รับลูกค้าหลายท่านพร้อมกันแล้วก็ต้องมีการตอบผ่านโทรศัพท์มาบอกอาจารย์มันไม่รู้เรื่องเลยค่ะหลงไปเลยค่ะไม่รู้ไม่ได้กดเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นอาจารย์เขาก็แนะนําค่ะว่างั้นคุณแบมถ้าลูกค้าหันหลังอะ่ะคุณแบมกลับมารู้ที่หนึ่งสิรู้สั้นๆก็พออะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเคก็โอเคก็เป็นเป็นโจทย์ต่อไปนะคะที่ที่ทำอะไรอย่างนี้ยค่ะแล้วพออาจารย์ก็ก็จะสอนค่ะเรื่องพอสัปดาห์ที่สามเนี่ยอาจารย์บอกว่าทีเนี้ยให้คุนรู้ตามความเป็นจริงนะคือเหมือนกับรู้ไปเลยรู้แบบว่าไม่ต้องแบบรู้แล้วก็เฉยเฉยอะไรค่ะพอสัปดาห์ที่สามเนี่ยก็ก็มีมีมีเรื่องราวมาหาอาจารย์อีก ว่าอาจารย์คะเนี่ยพอดีเนี่ยแบมมา au, มาตั้งโจทย์กับตัวเองคือสังเกตว่าเออสังเกตถึงความไม่พอใจคะ่ะอาจารย์อาจารย์บอกว่าพอมีอะไรมากระทบให้ให้สังเกตนะว่าว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจารย์บอกแบมไม่พอใจคะ่ะอาจารย์แบมก็รู้สึกว่าเอาแล้วสายตาเรามันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความรู้สึกไม่พอใจมีอาการอยู่ที่หัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เล่าให้ให้กับอาจารย์ฟังนะคะแต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าเออ จริงๆแล้วก็มีการอธิบายละเอียดว่าคือคุณแบมเห็นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจารย์ก็ให้คำปรึกษาแล้วช่วงระหว่างที่ที่แบมอ,อยู่ในขอส่ะ,ะก็จะมีอาการแบบแปลกๆหลายๆอย่างค่ะก็ได้ได้ปรึกษาอาจารย์อย่างเช่นมันมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่ที่แบมเนี่ยนอนคือนั่งอยู่ในรถอะค่ะรอลูกค้าแล้วทีนี้เหมือนรู้สึกเหมือนอาการเหมือนมันมีความตัวโยกค่ะอันนี้เป็นเป็นครั้งแรกแล้วก็ แล้วก็ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะตัวโยกจนรู้สึกว่าที่แรกเราก็แบบเออสักแต่ว่าเออมันมีปฏิกิยาอะไรก็ช่างมันไปค่ะจนแบบอีกรอบนึง เอาละทีนี้มีการปรุงเลยแผ่นดินไหวหรือเปล่าก็ลุกขึ้นมานั่งค่ะลุกขึ้นมานั่งนี่แผ่นดินอ้อไม่ใช่ก็เลยตรงเนี้ยค่ะก็เลยได้ปรึกษากับอาจารย์อีกว่าอาจารย์บอกเออมันมันก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปใส่ใจนะอาการอนะ่ะอาจารย์เขาก็อาทิบอาจารย์ท่านจัดอธิบายละเอียดในในทุกอย่างที่คือระหว่างการปฏิบัติอะคะ่ะเราจะมีการหลงอยู่แล้วหลายๆอย่างแล้วก็มีความหลังเลสงสัย นะคะว่าเออถูกหรือผิดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เลยแต่ก็ได้ท่านอาจารย์อมอนะคะคอยคอยอช่วย <c oughs> พอสัปดาห์สุดท้ายคะ่ะสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยมันค่อนข้างหินนิดนึงคะ่ะว่าคือเหมือนกับว่าอแบมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราตัวเองก็ฝึกมาขนาดนี้แล้วนะทําไมเนี่ยเราถึงไม่ยอมรู้เฉยๆตั้งแต่ครั้งแรกคือหมายกับว่า ทำไมคนมาพูดทำไมเราไม่เฉยทำไมเราต้องโกรธด้วยค่ะอันนี้ก็ก็เป็นความหลงระหว่างระหว่างฝึกเหมือนกันนะคะแล้วก็พยายามแล้วก็ไม่พูดกับอาจารย์ด้นะคะว่าเอออาจารย์เนี่ยแบบอย่างเงี้ยมันก็ไม่พูดจนกว่าจะได้เจอกันอีกครั้งหนึง่งก็รู้สึกว่าทําไมไม่นิ่งไม่เฉย,ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการอ่าพยายามกดข่มตัวเองนะคะว่าพอเวลาไม่พอใจก็ปึ๊บแล้วก็หยุดคือเป็น การแทรกแซงธรรมชาติะคะ่ะก็คืออันนี้ก็มารู้ทีหลังพอพูดคุยกับอาจารย์นะคะว่าเออเนี้ยคุณแมบบแทรกแซงธรรมชาติอยู่นะจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็สามารถที่จะอ่าเกิดขึ้นได้คือขอให้มองเห็นแค่นั้นนะคะก็ช่วงระหว่างที่อยู่ในคอร์สกับอาจารย์ก็ถ้าถามว่านะวันนี้อะคะ่ะคืออ่าตะก่อนเนี้ยแบมบเคยฟังว่าโอเคใช้ใช้สมองเข้าใจนะคะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่มีอะไรเป็นของเราเข้าใจโดยสมองนะคะผ่านความคิดแต่ตอนนี้แบมมาเข้าใจโดยจิตจิตแท้ๆแล้วะคะ่ะว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ของเราแล้วก็มันไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆนะคะแล้วก็เสียงซันค่ะแล้วก็ตอนนี้ที่ที่เปลี่ยนเห็นเห็นเลยะคะ่ะว่าจากอาทิตย์แรกอ่ะที่แบมไปเจอลูกค้าแล้วแบมแบบโหหลงไปหมดเลยลูกค้าพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ค่ะตอนนี้ก็คือ คือลูดไม่ไม่หลงเลยค่ะเวลาอยู่กับลูกค้าก็คือหนึ่งสองสามสี่ไปเลยคือหนึ่งสองสามจบไปแล้วเงี้ยค่ะก็ไม่กลับไปแล้วก็คือสี่ห้าหกไปเลยบางทีถ้าแต่ก่อนเราพอแบบมาอยู่อยู่ที่สี่แล้วบางทียังกลับไปที่หนึ่งไปย้ำคีย์ย้ำทำไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมากมากค่ะประมาณดีค่ะโอเคโอ้ยพิธีกรเสียงสั่นด้วย <laughs> ตื่นเต้นนิดหน่อยตื่นเต้น <laughs> <laughs> ตื่นเต้น,ตน,ตนคือ จริงๆอ่ะไม่ต้องถามแล้วเพราะว่าแบบน้องแบมเล่าละเอียดเลยนะคะ <c oughs> ก็อยากให้สรุปนิดนึงละกันว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในโครงการต่อยอดเนี่ยนะคะมันเป็นประโยชน์ยังไงอยากให้เชิญชวนด้วยเพราะว่าตรงเนี้ยชาวที่ฟังเนี่ยรู้สึกดูจากหนึ่งสอามสี่แล้วไม่กลับไป นะมันมันมันไม่ต้องแล้วอ่ะนะมันมันเข้าใจมันเข้าถึงแล้วนาะนะคะมื่ก่อนยังแค่สมองแต่ตอนนี้นี่มันเข้าถึงด้วยใจคค่่ะะก็จะบอกว่าสิ่งที่ที่แบมเห็นอ่าชัดๆเลยค่ะก็คือเอาง่ายเรื่องกับการอาชีพแบมละกันค่ะด้วยความที่เราเนี่ยต้องเจอกับลูกค้าค่อนข้างเยอะแล้วอาชีพบริการเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยก็ ถ้าเข้าใจง่ายๆเราก็ต้องเหมือนเห็นลูกค้าเป็นพระเจ้าเงนี้ค่ะคือเราอาจจะต้องรองรับอารมณ์ลูกค้าหรือว่าใครหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ก่อนเนี้ยคือแบมก็รู้สึกว่ามีตัวตนอยู่เฮ้ยคุณมาพูดอย่างนี้ได้ไงคุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมีการเหมือนงานประสานมาเข้าได้เยอะเนี่ยเราก็เหมือนกับ ส่งจิตไปจับคนโน้นทีไปจับคนนี้ทีแล้วคือปัจจุบันนะคะมันก็ไม่มีอะไรที่แบบทําได้ดีหรือเต็มที่เลยะคะ่ะแต่ตอนเนี้คือแบบสามารถที่จะรับมือกับงานที่หลายๆชนิดหลายๆอย่างที่ที่เข้ามาพร้อมๆกันอย่างเงี้ยค่ะได้ดีขึ้นแล้วก็รวมถึงนอกจากมุมมองของงานนะคะก็จะมีในมุมมองของขอระครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเรากา็รู้สึกว่าการคาดหวังของขอระครอบครัวเนี้ยเราคาดหวังกับสามีน้อยลงหรือว่าคาดหวังกับลูกน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะคือเราเข้า ใจธรรมชาติทุกอย่างว่าเออมันมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นของเราแล้วก็คืออะไรที่มันอะไรที่มันเป็นถูกอะคะ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่จะทําไงต่อไปนะคะพอพอเราได้รู้สึกว่าเหมือนการที่เราไม่มีท่ารู้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ได้ชาร์จแบตตัวเราอยู่ตลอดนะคะเหมือนเรามีโล่ป้องกันที่ดี นะคะมีภูมิมุ่งเั้ที่ดีขึ้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่มีความสนใจบอกว่าเอ,อวันนี้มันมันได้ผลจริงๆกับการที่แบบคือทุกท่านอาจจะเห็นแบบในในหลายๆคลิปนะคะที่ดําเนินรายการธรรมะแต่ว่าถามว่าเราเข้าใจโดยสมองกับการเข้าใจโดยจิตอะคะ่ะจริงๆมันมีความมันมีความแตกต่างกันนะคะคือถ้าเราเข้าใจโดยสมองเนี่ย ตอนเลยที่เรามีสติดีๆเราโดนกระทบเบาๆเราเข้าใจค่ะแต่พอเรากระทบแรงๆเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจโดยจิตคุณก็จะหลุดไปมันก็จะมันก็เหมือนกับเป็นแค่โล่บางๆอะค่ะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยค่ะก,ก็อยากเชิญชวนเชิญชวนค่ะ <c oughs> ขอบคุณนะคะ,คะงั้นเดี๋ยวเ,เรียนเชิญอาจารย์อมอน <c oughs> เพราะว่าเท่าที่น้องแบ,บมเมื่อกี้เล่ามาเนี่ยนะคะ <c oughs> ก็ละเอียดเนาะเป็นเป็นวีคเป็นวิหนึ่งสองสามสี่อยากให้รบกวนอาจารย์ช่วยเล่าเทคนิคคร่าวๆในแต่ในแต่แต่แต่ละวีคที่ทําให้ตั้งแต่เริ่มต้นต้นต้นเดือนที่เราเริ่มประชุมกันเนี่ยแล้วเราจนถึงสุดท้ายเนี่ยในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละวีคแต่ละวีคมีเทคนิคเอ่อคร่าวๆง่ายๆยังไงบ้างอะคะครับฮัลโหลก็ขอเสริมคุณแบมสองประเด็นแล้วกันก็คือ ในวิคแรกที่ผมบอกว่าให้ให้มีตัวตนในการเข้าไปเข้าไปรู้อ่ะถามถามว่าเออทำไมต้องมีตัวตนเพราะว่าถ้าถ้าเราฟังคนอื่นพูดอ่ะคนอื่นก็จะบอกเฮ้ยทำอย่างนี้มันมีตัวตนดิคุณคุณต้องไม่มีตัวตนถามว่าคุณไม่มีตัวตนแต่แรกได้เปล่าไม่ได้เพราะว่ามันต้องเกิดกระบวนการอย่างหนึ่งเพื่อสลายตัวตนไปก่อนคุณจะต้องเหมือน เออสั่งตัวเองไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่สั่งนั่นคือคุณไม่ทําอะไรเลยคุณคุณเหมือนก็เหมือนเดิมอ่ะคุณปล่อยไปตามกระแสกระแสแห่งความหลงอ่าเมื่อเมื่อคุณไม่ได้ถวนกระแสกลับมาเนี่ยมันก็จะหมุนวนไปวนไปเรื่อยๆวนไปก็ตายไปก็กลับมาที่เดิมดังนั้นมันจึงต้องมีอะไรจุดประกายหรือจุดประเด็นเพื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเรา จริงๆการการที่เราบอกว่าเรามีตัวตนน่ะจริงๆมันก็คือตัณหาอย่างหนึ่งเพราะว่าเราอยากจะหลุดพ้นเราต้องใช้ตัณหาตัวเนี้ยเพื่อผลักดันตัวเองไปสู่ความความหลุดพ้นทีนี้ถามว่าเออเวลามีตัณหาขึ้นมาเนี่ยเอ้าก็บอกมีตัวตนก็มีตัณหาอถูกต้องมันมีตัณหาแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเข้าถึงสภาวะของธาตุรู้ที่เป็นสภาวะวิสังขารที่ไรตัวตนเนี่ยตัณหาคุณน่ยจะถูก ลดทอนไปจนสุดท้ายแบบตันหาคุณจะถูกแยกออกไปอีกฝั่งหนึ่งทีนี้บอกว่าเออผมก็บอกว่างั้นงั้นคุณมีตัวตนไปก่อนคุณมีตัวตนในการกลับเข้ามารู้อ่าผมจะบอกว่าเออคุณคุณท่องไปเลยแบบวีคแรกถ้าถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้นึกขึ้นมาว่าเราอยู่ในคอร์สนี้หรือเราปล่อยปะละเลยเฉยเฉยไปเรื่อยเรืยเออสบายสบายนั่นนั่นคือคุณคุณก็จะไหลไปตามกระแสกระแสะแห่งความหลงท,ที่ที่พาไปเกิดใหม่ อ่าแต่ถ้าเกิดมีอะไรที่จุดเด็นขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ในคอร์สนี้วะฉันต้องกลับมารู้นั่นนั่นคือแบบเหมือนเป็นการสั่งตัวเองให้ให้ให้ทวนกระแสและอ่าแต่ทวนกระแสเนี่ยยังมีตัวตนอยู่เพราะว่าเมื่อไหรที่เราพูดขึ้นมาเราสั่งการขึ้นมานั่นคือตัวธาตุรู้กับไอตัวที่เราสั่งอาการปรุงแต่งเนี่ยมันมันไปจับกันแน่นอนอ่ามันเป็นตัวตนแบบยึดกันอยู่แล้วตามธรรมชาติที่เขาเซตมาแต่ว่าเมื่อไหรที่จบ การสังการผมจะบอกว่าเมื่อไร่จบการสังการปุ๊บคุณจะต้องกลับมารู้เฉยๆให้อยู่กับความรู้สึกเฉยๆที่ไม่มีภาษาไม่มีเรื่องราวอ่ะมันมันเหมือนคล้ายๆแบบเวลาดูหนังใช่ไหมเวลาดูหนังปุ๊บถ้าเป็นหนังมาเวลอะพวกซูเปอร์ฮีโร่อะพอจบปุ๊บก็จบอ่ะพอจบปุ๊บก็บอกอย่าเพิ่งลุกไปไหนเดี๋ยวมีเอนเครดิตต่อใช่ป่ะทุกคนก็จะนั่งรออ่ะอันนั้นคือยัยงยังไม่ได้จบจริงเพราะว่า หลังจากคำว่าดีเอ็นปุ๊บยังมีเรื่องราวต่อให้ให้ทุกคนทุกคนตามอ่ะพอพอ,พอไอไอเอ็นเครดิตจบมันจะเป็นเอ็นเครดิตที่แบบเหมือนพูดโปรยไปต่อว่าเออเดี๋ยวเอพิโซดหน้าจะเป็นอะไรใช่ไหมแต่พอมันจบเอ็นเครดิตอันนี้คือจบจริงนะคือมันจะไม่มีเรื่องราวต่อมันจะแบบมันจอจะดำมืดแล้วก็ไม่ไม่มีพูดถึงอะไรต่อมันก็ทุกคนรู้จักหลงก็คือนั่นคือจบจริงคือไปสู่สภาวะตรงนั้น ไอ้ไอ้ก่อนไอ้ตรงก่อนเอ็นเครดิตเนี่ยมันจะเป็นเป็นคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบคือเราก็พูดว่าเออสั่งตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องกลับมารู้เสร็จเมื่อไหร่ที่จบตรงเอ็นเครดิตปุ๊บก็คือจบคืออยู่ในความรู้สึกเฉยๆที่ไม่มีเรื่องราวต่ออะตรงนั้นคือการแบบเหมือนสลายสลายตัวยึดเกาะไปละอะตัวตัวอาการปรุงแต่งก็ถูกสลายถูกทิ้งไปก่อน อ่านั่นคือการแบบคล้ายๆดึงตัวธาตุรู้ที่ออกออกจากอาการปรุงแต่งทีละครั้งทีละครั้งอ่านั่นนั่นหมายความว่าเวลาเราเรากลับเข้ามารู้เราสามารถมีตัวตนได้แต่พอถึงจังหวะที่เราใช้ประโยชน์จากการการสั่งการแล้วเราต้องสลายเขาทิ้งต้องหลุดออกมาอ่าลุด,ด้วยความรู้สึกเฉยๆก็คือรู้แล้วจบด้วยความรู้สึกเฉยๆอ่าหรือรู้เฉยๆไปนะ่ะนั่นคือการค่อยๆถอดถอนตัวที่เรายึดเกาะก็คือความคิดอารมณ์ความรู้สึก อาการปรุงแต่งอ่ะหลุดออกมาค่อยๆหลุดอ่ะนั่นนั่นถึงแบบวิกแรกผมผมบอกว่าเออสั่งไปเลยแล้วสลายไปสลายทิ้งอ่ะค่อยๆดึงออกดึงออกอ่ะทีนี้พอดึงออกไปเรื่อยๆปุ๊บพอวิกที่สามที่คุณแบมบ,บอกว่าเออเขาเข้าใจว่าเออเอ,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 อความคิดอารมณ์ความรู้สึกหรือร่างกายไม่ใช่ตัวเราจริงอันนั้นอ่ะคือเกิดจากเกิดจากกระบวนการของวิกแรกอ่ะถ้าถ้าวิกแรกถ้าถ้ายัง ยังไม่ยังไม่ไม่ได้เริ่มใช่ไหมมันจะเป็นการใช้ความคิดเป็นการแบบฟังเข้ามาเฮ้ย hey, ร่างกายไม่ใช่เราความคิดไม่ใช่เราเออแล้วเราก็ท่องท่องๆแล้วก็พยายามเหมือนใช้ความคิดสะกดจิตตัวเองว่าเฮ้ย hey, มันไม่ใช่นะ่ะเนี่ยเราคิดให้มันไม่ใช่อ่าแต่ว่าพอเดินไปสักสามวิปุ๊บเราจะรู้ว่าเฮ้ย hey, มันไม่ใช่จกักจักจิตที่เขาบอกจักจิตคืออะไรคือการที่เราสลายตัวตัวความคิดอารมณ์ความรู้สึกทิ้งไปอ่าพอสลายไปปุ๊บ ตัวความคิดอารมณ์ความรู้สึกอะก็จะถูกแยกออกจากตัวทา่ารู้เพราะไอตัวตัวเนี้ยคือตัวตัวที่แบบเป็นตัวสร้างเรื่องราวเขาสร้างเรื่องราวว่านี่คือความคิดของเรานี่คือความรู้สึกของเราหลังจากที่เขาสร้างเรื่องราวความคิดของเราและความรู้สึกของเราแล้วเขาก็ยังไปสร้างเรื่องราวว่าเฮ้ย <า S 1> นี่คือกายเราอะอะไรเง,งี้ยเมื่อไหร่ที่เราถูกเมื่อไหร่ที่ตัวท่านรู้ถูกแยกออกมาจากไอตัวตัวความคิดอารมณ์ความรู้สึกพวกนี้ มันจะไม่มีเรื่องราวว่านี่คือร่างกายของเราเขาถึงรู้สึกด้วยจิตว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยวนะ่ามันมีแค่ความรู้สึกเฉยๆว่างๆที่ไม่มีเรื่องราวไม่มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกและไม่มีคิดต่อไปว่านี่คือกายเรามันถึงถูกแยกออกไปเลยพอแยกออกไปปุ๊บเห็นชัดเห็นบ่อยก็จะรู้สึกว่านี่คือไม่ใช่ความคิดหรือร่างกายของเราจริงๆอันนี้คือการเห็นเห็นด้วยจิตหรือเห็นเห็นจากตัวธาตุรู้ที่ที่เป็นตัวบริสุทธิ อ่นนี่คือแบบจิตจิตเขาจะเริ่มมีสมาธิตั้งมั่นเขาจะเริ่มแยกออกแล้วว่าเอออัน,นอันนี้คือความคิดอันนี้คือคือความรู้สึกที่เฉยเฉยความรู้สึกเฉยเฉยก็คืออยู่กับตัวธาตุรู้นั่นเองครับนี่ก็คือเสริมสองเรื่องครับขอบคุณอาจารย์มากนะคะเออน้องแบมบคือที่จะเล่าก็คือการที่แยกแยกออกมาเนี้ยสองสองส่วนเนี้ยนะคะก็คือตัวธาตุรู้กับตัวที่ที่เราเห็นนะ อันเนี้คือหนึ่งเดือนนี้ไหมหรือว่ายัางไงแล้วเราเห็นมาก่อนหน้าหนึ่งเดือนแล้วแล้วเรามาค่อยพัฒนาให้มันชัดขึ้นชัดขึ้นหรือยังไงคือต้องบอกว่าจะมาชัดเจนขึ้นในโครงการของอาจารย์อนอมค่ะตั้งแต่อยู่ในในคอร์สเพราะว่าถามว่าเอาอยง่ายเหมือนคือแบมก็อยู่ในในแวดวงคือได้อยู่กับตั้งแต่ท่านอาจารย์สมหวังมาอบรมทีอ่อาสมครั้งแรกค่ะก็คือได้ฟังตลอดถ้าเปรียบเสมือนเราก็อ่านหัวข้อค่ะ เราก็เข้าใจหัวข้อใหญ่ๆคือเข้าใจหลักแต่พอมาอยู่กับอาจารย์นมอนะคะมันก็เหมือนแบบบทที่1.1 1.2เข้าไปอย่างนี้ยค่ะมันเป็นความขยายความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะก็จะบอกว่าบอกทุกท่านว่าจริงๆแล้วโครงการต่อยอดเนะะี่ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะมีเรียกว่ามีประโยชน์มากๆนะคะก็อยาก ให้ทุกท่านดูว่าท่านเนี่ยมีจริตตรงกับอาจารย์ท่านไหนนะคะเพราะการที่มีครูบาอาจารย์คอยประกบเนี่ยถือว่าเป็นเป็นความโชคดีของของเราทุกคนนะคะเพราะว่าอยากจะแชร์นิดนึงค่ะว่าช่วงที่ที่แบมอยู่กับอาจารย์ละมอนะคะแบมก็มีหลงหลงหลายอย่างคือบางครั้งอะค่ะก็ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์ถามว่าคุณแบมคุณแบมแบบอะไรนะโล่งป่งสบายหรือ,อยังอะไรเงี้ยค่ะคุณแบมอยู่กับท่่นรู้แล้วโล่งปงสบายไหมแบมโล่งค่ะ แต่แบมไม่โปร่งสบายแล้วก็ไม่รู้ด้วยทําไมค่ะก็งงนั่งอาจารย์มันไม่โปร่งอะค่ะอาจารย์ท่านก็ด้วยความเมตตาค่ะอาจารย์ท่านก็พิจารณาแบมทีละข้อเลยจนเจอค่ะได้เจอว่าเออแบมเกิดอะไรขึ้นสรุปคือพอแบมกลับมาอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะเหมือนจิตอะชอบที่ขออนุญ,ญาตใช้คําสมุนนะคะจิตชอบอยู่นิ่งๆในห้องค่ะคือเหมือนกับพอเงียบๆเฉยๆเนี่ยๆๆๆเขาอยู่ในห้องแลวเขาชอบมากเขารักสบาย จนรู้สึกว่าตัวเองค่ะหยุดหายใจไปเองคืออาจจะใช้คําว่าหายใจเบาลงหรือว่าหยุดหายใจไปเลยเพราะว่าตรงนั้นอะแบมไม่ได้สังเกตชัดๆว่าแบมหายใจเบาหรือว่าหยุดหายใจค่ะอาจารย์ท่านก็แบบพิจารณาจนเจอปัญหาของแบมเนี้ยค่ะว่าแล้วทีนี้อาจารย์เขาบอกคุณแบมงั้นเอาอย่างนี้พอคุณแบมมาเบาๆ,อาๆ,อาๆอาพอมาอยู่กับท่านรู้และสังเกตลมหายใจเลยสังเกตลมหายใจ ทีนี้ค่ะมันก็งงคือฟังดูง่ายๆใช่ไหมคะแต่คือบางครั้งแบบติดติดพอใจหลงอ้าดูเลย ดูลมหายใจปุ๊บตั้งแต่นั้นก็โล่งป่งสบายแล้วก็ตามคอนเซปต์ที่อาจารย์บอกเลยค่ะว่าเออมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยคิดว่าเออการที่เรามีครูบาอาจารย์นะคะคือทําให้เราเนี่ยได้ได้เดินไปในเส้นทางที่ถึงปลายทางได้ได้เร็วมากๆนะคะก็ก็อยากแนะนาเพราะว่าอาจารย์แบมแบบว่าพออาจารย์เห็นถึงปัญหาตรงนี้แบบอกโอ้โหอาจารย์ละเอียดมากอะ่ะอาจารย์ละเอียดถึงน่ดถามว่าคุณแบมหยุดหายใจอะ่ะตอนหยุดหายใจหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่ อาจารย์แบบโอ้โหคือแบบโอ้โหพิจรารณาแบบละเอียดมากๆอะในตัวแบบจแบเลยเถอนว่าโอหเลยมั่นใจเลยโออาจารย์ต้องพาแบมไปถึงที่สุดแน่ๆเลยค่ะก็เริ่มจากศรัทธาอาจารย์มากๆแล้วเราก็เออพอได้พิสูจน์แล้วมันก็เห็นผลจริงๆนะคะก็ลักษณะของคุณแบมท,ที่ที่หยุดหายใจมันจะเป็นลักษณะเหมือนอยู่กับสมาธิตัวท่านรู้แหละแต่ว่า เออเหมือนกับว่าพอเราเราเรา,เราเฉยๆเราสบายใช่ไหมตัวตัวลมหายใจเนี่ยมันจะกลายเป็นภาล,ล์ละคือเราไม่อยากจะรู้ไอ้ลมหายใจเข้าขออกเพื่อเพื่อให้มันเพื่อมันอยู่ในความสบายที่นิ่งกว่าเดิมอ่ะตัวตัวมันเลยตัวไอ้ร่างกายมันเลยชัดดาวชัดดาวไปเองอ่ะพอชัดดาวปุ๊บก็พออากาศไม่มีมันจะเริ่มรู้สึกอึอดอดัดละอ่ะรู้สึกอึอดอัดปุ๊บเราก็เริ่มรู้เราเฮ้ยเราหยุดหายใจไปทีนี้เราก็บอกว่าเอองั้นคุณ คุณก็แก้ง่ายๆคือคุณก็ทําตามปกติแล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอึดอัดนั่นแสดงว่าอากาศคุณเริ่มหมดคุณก็กลับมารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันหยุดหายใจไปแล้วก็หายใจเป็นปกติไปแล้วก็รู้ไปรู้ไปถ้าเกิดอากาศอีกก็ก็ทําแบบเดิมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเริ่มปรับสมดุลเองครับไม่แปลกไม่ไม่ไม่แปลกครับไม่แปลกครับโอเคก็อันนี้เป็นตัวอย่างของความละเอียดของอาจารย์มรนนะคะ ทุกคนไม่ต้องบรรยายต่อแล้วเนาะว่าเออมันหยุดไปตอนหายลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออกอืละเอียดขนาดนั้นนะคะก็จะบอกว่าอาจารย์ทั้งสามท่านนะคะอาจารย์มงคลอาจารย์น้อยอาจารมรนเนี่ยให้ความสำคัญกับลูกศิษย์ก่อนเพื่อนโดยเฉพาะในกลุ่มโครงการต่อยอดอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดเองแต่ กันที่พอดีอยู่ในกลุ่มเป็นช่ผู้ช่วยอาจารย์มรู้เลยว่าอาจารย์อาจารย์เนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยกับลูกศิษย์เลยนะคะอย่างเงี้ยอย่างองแบบเขาก็คุยกับอาจารย์ตลอดอาจารย์ก็ตอบตลอดอาจารย์น้อยก็เหมือนกันนะคะอาจารย์มงคลก็เหมือนกันคืออยากจะบอกว่าเรามีครูบาอาจารย์ที่เขาเรียกว่าเป็นโคชชิ่งส่วนตัวอันเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆและไม่ได้ไม่ได้มี โครงการอื่นๆเป็นแบบนี้นะคะเพราะเรารับแค่แปดคนต่อต่อต่ออาจารย์แต่ละท่านนอาจารย์ก็คิดว่าไม่น้อยไม่ไม่น้อยไม่มากไปก็จะเป็นโอกาสมากๆเลยที่แต่ละท่านเนี่ยจะได้แบบพูดคุยประเด็นแล้วก็ มั่นใจว่าอาจารย์ทุกท่านเนี่ยจะพาลูกศิษย์เนี่ยเดินไปจนสุดทางได้ได้ได้จริงๆอ่ะค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะคก็น้องแบมแล้วก็อาจารย์อมรค่ะก็สุดท้ายเนี่ยยังไงแบมก็กับอขอบพระคุณท่านสมหวังนะคะที่เป็นต้นท่านแล้วก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์อมรมากๆสําหรับการดูแลคอร์สครั้งนี้คุณปูเปี้ยวนะคะที่เป็นผู้ช่วยแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์มงคลแล้วก็อาจารย์น้อยนะคะต้องบอกว่าทุกครั้งที่แบมโทรประสานงานคุยกันเนี่ยท่านก็จะ เมตตาสอนทําให้กับแบมถือว่าคอนข้าบแบมก็อาจจะค่อนข้างเช่อได้เปรียบหลายหลท่านนะคะที่มีครูบาอาจารย์สอนนะคะแล้วก็ที่สําคัญที่สุดก็กขอบคุณคุณแม่สองมากๆนะคะท่านเนี่ยถือว่าเป็นสะพานบุญที่แข็งแรงของแบมนะคะก็คือท่านพาให้แบมมาถึงจุดนี้พาใหหมายคือด้วยความที่ว่าเรา อายุแค่นี้อะค่ะการที่เราไม่ได้ทุกข์มากจนอยากจะหันมาพึ่งทรรอะค่ะเราก็ไม่ได้สนใจธรรมะเลยแต่แต่ท่านเนี่ยทําให้แบมได้อยากจะศึกษาธรรมะ mm hmm. เห็นท่านเป็นตัวอย่างค่ะว่าเอาขนาดท่านเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วท่าน คือประสบความสําเร็จอย่างมากทําไมธรรมะถึงยังเป็นความต้องการของคนที่ประสบความสําเร็จอย่างมากอยู่ซึ่งตรงเนี้ยค่ะเป็นตัวจุดประกายแล้วก็ทําให้แบบอยากรู้ว่าเออมันมีดียังไงแล้วก็ท่านก็ได้ส่งเสริมแล้วก็ให้แบบได้มาได้ศึกษาจริงๆแล้วก็มีท่านคอยช่วยค่ะแนะนําตลอดจนมาถึงวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะค่ะก็เออตอนนี้ประมาณ เวลา11บเอโมงนะคะเดี๋ยวเราขอพักเบรกสักประมาณ10นาทีเรามาเจอกันประมาณ11บเโมงสินาทีนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว